วันนี้จะขอนำทุกท่านมาพบกับเรื่องราววันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันก็คือวันอาสาฬหบูชา จะเรียกว่าเป็นวัน Grand Opening ของพระพุทธศาสนา วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา หรือเป็นวันที่เปิดความรู้ครั้งแรกเกี่ยวกับการหลุดพ้นให้แก่คณะสงฆ์ชุดแรก จนกระทั่งบรรลุธรรม กว่า 20 อสงไขยกับแสนมหากัปที่พระบรมโพธิสัตว์ได้สั่งสมสร้างบุญสร้างบารมี ด้วยความตั้งใจจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สำเร็จผลด้วยการนำเอาสัจธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบ มาเผยแผ่ให้แก่มวลมนุษยชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนี้ วันอาสาฬหบูชาคงเป็นวันที่บรมครูอย่างพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านคงปลื้มปิติใจเป็นพิเศษ เพราะในที่สุด ผู้สืบทอดองค์แรกในพระพุทธศาสนา ก็ได้บังเกิดขึ้นเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม ทางสายกลางหรือมรรคมีองค์8แห่งความดีที่เราเคยได้ยินได้ฟัง อันประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่ปรากฏอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระสูตรแรกที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเทศสอน และก็ทำให้ปุถุชนคนธรรมดาก้าวสู่ความเป็นพระอริยเจ้าเป็นครั้งแรก คำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นบุคคลแรกในพระพุทธศาสนาที่สามารถเรียนรู้แล้วก็หลุดพ้นตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถ้าหากว่าจะตอบแบบที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกก็ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่สั่งสมบุญบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ในปัจจุบันชาตินี้ก็นับว่าท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแจ่มแจ้งที่สุด เพราะได้เป็นหนึ่งในคณะพราหมณ์ที่ทำนายพุทธลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะว่าจะได้เป็นพระบรมศาสดาตรัสรู้ธรรมและนำความรู้นั้นมาเผยแผ่แก่ชาวโลก หลังจากที่พระบรมโพธิสัตว์ออกบวช พระอัญญาโกณฑัญญะ ก็ได้ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ตาม รวมทั้งคณะอีก4ท่าน รวมเป็นพระปัญจวัคคีย์ จนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยที่จะทรมานตนเองด้วยการบำเพ็ญทุกขกิริยา อันเป็นการทำทรมานตนเองอย่างยิ่ง เพื่อความปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ คือราคะโทสะโมหะ 6 ปีผ่านไปหลังจากที่พระองค์บำเพ็ญทุกรกิริยา ท้ายที่สุดแล้วพระโพธิสัตว์ก็ได้ระลึกขึ้นว่าการบำเพ็ญทุกรกิริยาแบบนี้ ไม่น่าเป็นหนทางไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน พระองค์จึงเลิกบำเพ็ญทุกรกิริยาตั้งแต่ครั้งนั้น ทำให้เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าล้มเลิกความตั้งใจที่จะดูแลอุปถากต่อไป ต่อมาเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่แต่เพียงลำพัง จนกระทั่งท่านได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด ท้ายที่สุดก็ได้นำความรู้มาโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ ซึ่งมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้บรรลุธรรมเห็นตามธรรมได้เป็นคนแรก ซึ่งการที่ท่านเห็นธรรมเป็นคนแรกนั้นก็มิใช่เรื่องที่เหลือวิสัย เพราะเหตุว่าพุทธลักษณะหรือลักษณะมหาบุรุษทั้ง 32 ประการคือพระธรรมกายนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้ที่เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งตั้งแต่แรก ดังนั้นการบรรลุธรรมของท่าน จึงไม่ใช่เรื่องยากเกินวิสัยที่ท่านจะสามารถทำจิตใจของท่านให้ยังลงสู่เส้นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา และบรรลุเป็นพระโสดาบัน พระองค์แรกในพระพุทธศาสนา